สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Mini World กันอีกเช่นเคย เออพอดีเพิ่งกดเข้ามานะ เดี๋ยวกดเข้าไปโลกแป๊บนึง อันนี้อ๋อ โอเค โอ้ ถ้ามันมีเสียงดังก็ขออภัยด้วย โอ้โห มันอัดตอนเช้ามันอัดไม่ได้เลย เออ วันนี้เป็นวันที่เฮงซวยนะ สัปดาห์แห่งความเฮงซวย ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไปในคลิปก็ขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ มันไม่เคยอัดอะไรได้ตอนเช้านะทุกคน บ้านนี้มันเออ เป็นบ้านที่ไม่ดีแถมเน็ตยังกากอีกด้วย อ่าอันนี้บ่นเองนะแต่ว่าค่ายที่ใช้อยู่มันกากจริงๆ เล่นอะไรไม่ได้เลยเล่นบทตามเมื่อเช้ามันมันค้าง เน็ตมันช้ามาก เออเลิกบ่นก่อนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการทำ quest ต่อแล้วก็มาอัปเกรดฟาร์มง่อยๆตรงนั้นแหละ ใช่ตรงนั้นแหละ อัปเกรดฟาร์มตรงนั้นแหละ อือคาดหวังว่า อ่าไอ้นี่จะไม่เสียงเข้าดังในคลิป <laughs> สิก็มาคุยกันแล้ว อ๋อ มันไม่มีไฟ โอ้โหนึกว่านี่ แป๊บหนึ่งเออ ขออัปเดตหน่อย คือตอนที่ไม่ได้อัดเนี่ย ก็ทำฟาร์มอันนี้ไว้นะ ฟาร์มเห็ด ทำไว้กี่บล็อกนะเนี่ย สอง สี่ อ่าทำวางไว้สิบหกบล็อก ไอ้สิบสี่ สิบหกบ้านแล้วสิบสอง เออ แต่ครับไม่สิบสี่นะ บอกสิบหกได้ไง มันมีอีกไม่กี่บล็อก ขอเก็บของแล้วทุกคน อ่า เก็บของไปก่อน โอ้ย ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ โอ้ย อัดคลิปในวันหยุดเหมือนกับไม่ได้อัดคลิปทุกคน เพราะในอะไร ที่บ้าน มันไม่ได้เป็นห้องนะทุกคน มันเป็นที่โล่งกว้างอะ่ะ ทุกคนเข้าใจในอารมณ์ที่แบบไม่เหมือนบ้านอ่ะ มันเหมือนเหมือนที่โล่งๆอ่ะ ที่แบบไม่สามารถกันเสียงอะไรได้ไหมแล้ว คนที่บ้านเสียงดังมาก มันไม่มีจังหวะในที่จะเงียบได้เลย เพราะว่าตรงที่อยู่เนี่ย มันอยู่ตรงกลางบ้านแล้วเสียงมันมาจากทุกที่ทุกทาง ดูสภาพ เออ เดี๋ยว อ่า quest เขาเราทำอะไร ให้ครับ หมวกทองแดง อ่า บอกว่าครับ เอาอุปกรณ์สวมใส่ โอเค หาทองแดงมาก่อน โดยอุปกรณ์ที่ใช้จำไม่ผิดมันจะใช้ทองแดง กับหนังสัตว์ ใช้สองอย่าง เอ่อ หนังสัตว์มีไหม หนังสัตว์ อุ้ย ทองแดงมีเป็นสิบสี่ เฮ้ย มีสอง stack กว่า อันนี้ ชัวชัวชูคูอุปกรณ์เหรอ มันอยู่ไหน อันนี้ไง ครับเป็นหมวก ชุดเกราะ กางเกง โอ้ยอย่าครับผ้าคลุมรองเท้า ตามจริงพับผ้าคลุมมาใช้ก็ได้ทุกคน แล้วก็ใส่ โอ้ย เสียงอะไรกระปือปีกในเกมวะเนี่ย เราจะว่าไปเสียงในเกมน่าจะดังเกินไป โอ้ให้ตายสิโรบินส์ เดี๋ยวแป๊บนึงลดเสียงก่อนทุกคน อันต่อมาก็ให้เราคราฟอาวุธเป็นหอกเหล็กนะ เป็นหอกเหล็ก เป็น หอกยาว ชื่อ ชื่อ ชื่อแปลกแปลกอะไรอะ เอาชนะสร้างผลึก รับผลึก นี่เหรอ กดเอา quest ได้ไหม yes เขาบอกให้เราอัปเกรดไอ้นี่ด้วย อันนี้ผลึก รู้สึก quest มันจะไปไวมาก เพราะเรานั้นได้ฟาร์มนอกรอบเหมือนล่ะ นี่แน่ ฮะ ซ่อมแซม what ทำการซ่อมอุปกรณ์ที่ผลึก เดี๋ยว เราจะคราฟชุดมาทำไมเนี่ยเมื่อ ดีชีเดอะครับ เซกามาเนมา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 วีวี nothing ต้องการเหล็ก and so we shall โอ้ยนกกวางค่ะ โอ้โหเอ้ย เดี๋ยว โอ้ย เราจะหยิบของมาทำไม หาเหล็กก่อนทุกคน จะต้องซ่อมของนะ quest บอกให้ซ่อมของ เอาเหล็กมาสักสองก้อนน่าจะพอมั้ง เหล็ก เหล็ก อ้าว แล้วไม่ใช่สองก้อนจริง ไอ้บาร์ดี้นีเดี๋ยวบาร์ดี้ยูเดี๋ยวเฟอร์เฟอร์มี โอเค ค่าป้องกันตอนนี้เราอยู่ที่สิบแปด ง่อยมาก การยาภาพกันทุกอย่างเนี่ยสิบแปดหน่วยนะ โอ้ ค่อนข้างอ่อนนะเนี่ย แล้วก็บอกว่าครับ เตาเผาแดง เตาเผาแดงคืออะไร เตาเผาทองแดง เออ ให้หาเหล็กสามก้อนจะได้เหล็กไปอีกสองก้อนแป๊บ แป๊บหนึ่ง quest วันนี้มีตรงไหนเนี่ย มีถึงตรงไหน ครับ ของครับโต๊ะแล้วก็ใช้หิน โอเค เราก็จะไปลองลงถ้ำกันอย่างนี้เลย กินอาหารก่อน อาหารในตัวมีเยอะนะทุกคน นี่มีอีกหนึ่ง เอ๊ะ มันหายไป แต่ช่างมันช่างมัน ไม่ต้องกินก็ได้ แต่ในคลิปอาจจะมีเสียง damage จากไอ้นี่ แล้วก็เสียงจากทุกอย่าง แล้วก็สำหรับคลิป tier list เนี่ยก็เหลือแค่สามคลิปเท่านั้นทุกคน <laughs> เออ แต่ยังไม่อัดคลิป tier list นะ แต่ก็ยังลงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะไปอัดหลังจากอัดคลิปนี้จบนี่แหละ โอ้ย มันบอกให้เราหาเหล็ก แล้วเหล็กมันต้องหาจากใต้ดิน ฉะนั้นวิ่งคิดอะไรนี่คือที่ที่มาฟาร์มของนี่แหละ อืม ฟาร์มเหล็ก ฟาร์มทองแดง คือตอนนั้นไม่มีอะไรทำไง ก็เลยแบบขุดแร่แบบ I have <laughs> แล้วคือขุดไปขุดมาเจอเอนะ แร่พลังงานบีบอัดอยู่ประมาณหกกอง คือขุดแบบเพลินมากตรงนี้ตามจริงมันจะมีแร่เยอะมาก โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ย S เอฟ พี เอส เลย เหลือสิบกว่าเองอะสำหรับใครที่ไม่เห็น เอฟ พี เอส มันจะอยู่มุมตรงมุมเลือดนะทุกคน อ่ะ เออ จำทางเดินไม่ได้ แป๊บนึงมันต้องเดินทะลุไปอีกหรือเปล่า เออ มันถึงจะเจอทางลง คือเล่นนานแล้วว่าก็ลืม เออ เหมือนคนแก่เลยลืม ความจำเลอะเลือนนะก็ขอไปด้วย เราก็ได้ไปแก่ขนาดนั้น อ่า เราก็ไม่ได้ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาผิดทาง ความจำของฉันที่คือมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ทางลงมาอยู่ทางนี้ ใช่ทางนี้แหละ หรือเปล่ามันไม่อยู่ตรงนี้ด้วย มันไม่ใช่ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราต้องเดินไปตรงนี้ โดดมาแบบนี้ โอ้เสียง เสียงช่างหนวกหู แต่แป๊บหนึ่งเผื่อมีอาหาร สปองยังเหลืออยู่ อ่า กดที่แผนที่ตรงนี้ มีอะไรไหม มีอาหารให้ไหม ไม่มี ผมไม่ ไม่มีจริงด้วย มันไม่มีจริงด้วย เอ่อ โอเคกลับมาแล้ว โอ้แล้วเสียงรบกวนหนักกว่าเดิมอีก แป๊บกินข้าวมา โอ้ให้ตายสิ แล้วฉันต้องต่อสองคลิปติดแล้วนี่ อ้าวแล้วเราเดิน โอ้ เสียงโจมตีนี่มันช่างน่า น่ารำคาญ น่ารำคาญ หาวิธีการฆ่าตัวตุยดีกว่า อืม จำไม่ได้ว่าเราต้องเดินไปทางไหนทุกคน ทางนี้ปะ คือก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ มันนานนะ มันลงมานานแล้ว เฮ้ย ทางนี้ด้วย เราเลือดเหลือเก้าสิบ ถ้าเมื่อกี้โดดเหลือเลือดน้อยคือน้อยไปเลย ไม่ใช่ทางนั้นทุกคน เพราะทางนั้นคือไอ้นี่ ทางนั้นเป็นทางโล่ง เอ่อ โอ้ย เลือดยังเหลือตั้งแปดสิบหน่วยแล้วไฟมันดับ ฉันจะรู้ไหมเนี่ยไปทางไหน เพื่อความชัวร์เราจะไปทางที่มีแสงสว่าง ทางที่มีทอช ไม่ต้องออกเสียงทอชชื่อก็ไม่รู้ พี่พี่ชื่อปะ เอ่อ ก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่มี ที่ทางว่าท่าทางสิที่ทางอะไร ที่ ที่ทางอะไร วี่แวว ไม่มีวี่แววว่าเราจะเจอด้านของเร็ก เอ่อ ไม่ มัน มิน มิล่า ออกเสียง ออีพอ มิ รอริ มิริ มิรินปะ อ่า ไม่รู้ อืม ที่แน่ตอนนี้ไม่เจอเลยทุกคน ไม่รู้ในคลิปมันจะมืดหรือเปล่านี่สิ เพราะว่า เฮ้ย ลาก ลากลำบากจัง โอ้ย ขนาดนี้มันชั้นยี่สิบเก้านะเนี่ย แล้วมันมีทอชเราปักตรงนี้ โอ้ย แล้วมัน แบตถึงห้าตัว เราต้องถอยจากจุดนั้น แล้วก็หาเหล็ก เหล็กหายากมาก อืม เอ้ย นี่นี่ นี่เจอแล้ว โอ้โห พูดหายากหาเจอเลย ใช้อีเตอร์ทองแดง ขุดก่อน ย้ำนะมันต้องใช้อีเตอร์ทองแดงขึ้นไปนะทุกคน มันใช้ เอ่อ อีเตอร์อื่นๆมันไม่ขุดนะ มันขุดไม่ได้ หรือมันขุดได้ก็ไม่รู้นะ คือเกมมันอัปเดตแล้วมันคือขุดทุกอย่างได้ด้วยมือเปล่าอะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้หลักการนั้นได้เหมือนกันไหม แต่ที่แน่ๆใช้สูตรลัดนะทุกคน เราจะทำการ เอ่อ ใช้เบวาร์ป แล้วก็กดซาวารุโดแป๊บนึง ซันวารุโด อะไรอันนี้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว อาหาร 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 มันต้องมีอาหารใน ในนี้สักอัน นี่ไง บะหมี่กึ่งซาเล่รู้ โอ้ นี่มันอาหารของคนไทย อาหารของคนไทย แล้วก็ใส่วัตถุดิบ เชื้อเพลิงเราใช้เป็นพลังงานควบแน่นนะ ไหน นี่ อันนี้สักสองอันพอ ใช่ คือไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไป เท่านี้เราก็จะได้แล้ว โอ้ เราทำแร่อันนี้ไว้เราก็เก็บมา เขาต้องการแร่อันนี้สองสามอัน คือเราแค่กดคลิกๆไม่ได้เหรอ คลิกคลิกคลิกไม่ได้ เราต้องให้มันเผาอะ โธ่เอ้ย เดี๋ยวไปเก็บของก่อนทุกคน แล้วห้องเก็บของนะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> มันไม่อยู่ในตัวบ้าน เออ เก็บ เก็บ เก็บแร่เหล็กไป เอาแร่เหล็กมาเยอะทำไมไม่รู้ เอ้ย ไม่ต้องเก็บไม้ ไม้เอากลับคืนมา อ่า เอาหญ้าเก็บไปกับกระจก หิน หินเก็บไว้ไหม หินเก็บไว้เป็นบล็อกต่อตัว ส่วน เอ๊ะ เขาให้เราคราฟอีเตอร์ มิลิน อีเตอร์มิลิน โอ้ยโอ้ย เอาแร่จากข้างหน้าดีกว่า โอเค เราได้แร่มิลินมาสี่อัน แล้วก็ craft อีเตอร์นะทุกคน อันนี้เขาให้ craft โต๊ะรูน โต๊ะรูน craft ยังไง <laughs> ฉันลืม โต๊ะรูนต้องใช้มิลินสี่ แล้วก็ เขาบอกว่าใช้มิลินสี่ มิลิน มิลินสี่ แล้วก็อีก้อนผลึกการสร้างหรือเปล่า หก โอ้โห เรามีดองเต็มบ้านเต็มเมืองทุกคน เราคราฟได้แน่นอน ใช้ผลึกการสร้างหกกับมิลินสี่ จะได้เป็นโต๊ะคราฟฟ้าฟ้าฟ้าเฟี้ยวฟ้าว เราวางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แล้วกัน เพื่อความศักดิ์สิทธิ์เราจะวางไว้มุมห้องตรงนี้ อ่าฮะ แต่ทำอะไรไม่ได้ นี่ของมาใหม่ บัวหิมะ คุ้มครอง คุ้มครอบ <laughs> ไม่รู้ว่าแต่ความสามารถมันโกงดีนะ คือมันจะทำให้สิ่งที่ใส่ไอ้ดอกบัวเนี้ย มันจะกลายเป็นของที่ไม่วันพัง คือมันจะไม่พังอะ แต่ว่ามันจะไม่สามารถใช้ได้ เราต้องเอาของมาซ่อม คือมันกันของแบบขุดเพลินไง อันนี้คืออะไรเอ่ย เอฟเฟกต์ไม่รู้ เอฟเฟกต์อันนี้ก็ไม่รู้ ถุงพิษ เอฟเฟกต์เกี่ยวกับพิษมั้ง ของพวกนี้หายังไม่ได้เลยอะ อันนี้ได้จากอีตัวไฟจากนรกป่ะ หรือว่าจากไบโอไมนี่ รู้สึกว่าแต่ละอัน อ๋อ แต่ละอันจะใช้ของไม่เหมือนกัน คือจะมีของอัพแบบวัตถุดิบรองเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีวัตถุดิบรองเป็น ไม่สิ คือวัตถุดิบรองมันจะมี skill รองเข้ามาใช่ไหม แต่ถ้าเป็นวัตถุดิบหลักเนี่ย มันจะใช้เอฟเฟกต์อันนี้ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย ใช้ตัว rune แล้วก็เอา rune ที่เราขุดมา ณ ที่นี้เราจะใช้เป็น rune พลังงานขั้นกลาง ตามจริงมีขั้นต่ำนี่หว่าอยู่ไหนอะ rune ขั้นต่ำอยู่ไหนเอ่ย ไม่อยู่ตรงนี้ด้วย คือมันไม่มีฟัง option ตอนเนี้ย จำได้ว่ามี rune ขั้นต่ำอยู่นะ อยู่ไหน เราจะใส่ให้กับอุปกรณ์สุด โอเคนะ ใช้ขั้นกลางไปก่อนแล้วกัน ก็ใช้เป็นอันนี้ขั้นกลาง แล้วก็อันนี้มา คือมันไม่รู้ว่าใช้ดาวหรือเปล่า อุปกรณ์เป็นอีเตอร์ แล้วก็วัตถุดิบ ไม่มีวัตถุดิบรอง อ๋อมีอยู่เป็นผลึกพลังงาน คือ คือเดี๋ยวขอไปเอาผลึกพลังงานมาก่อน ผลึกการสร้าง เออ ผลึกการสร้างไม่ใช่ผลึกพลังงาน โถ่เอ้ย ไหนผลึกพลังงาน นี่เออนี่ เหลือตั้งหกอัน คือค่า ค่า เอ่อ มนุษย์แกนโลก เอ่อ หรือชื่อใหม่มันจำไม่ได้ มาเยอะนะทุกคน นี่ แล้วก็ใส่เป็นผลึกพลังงาน ใช่ ใช้ผลึกพลังงานและ enchant ได้อะไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ย ภาษาจีนฉันจะรู้เออ เออ ภาษาจีน ภาษาจีน ทุกคน มันคือ enchant อะไรอ่ะ แล้วก็ quest จบแล้ว quest พื้นฐานจบมาแล้ว เก็บของมา อืม quest พื้นฐานจบหมดแล้วอะ แล้ว enchant นี่คือ enchant อะไรอะ ฉันไม่รู้ enchant มีความสามารถอะไรอะทุกคน ทุกคนใครรู้ เอ่อ ใครอยู่จีนจะบอกด้วย มันเป็นคำพูดอะไร เขาบอกเราครับ บล็อกพลังงาน อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงขอทำ quest อันนี้นิดนึง รู้สึกเราจะมีแท่ง แท่งพลังงาน warp อยู่นะ นี่ไง เยอะด้วย เยอะด้วย เออ ทำไมพูดไม่ชัดล่ะ ไหนอ่ะ มาครับตรงไหนอ่ะ นี่ไง ใช้แค่สี่ตะลุยมาห้าเลยขอบคุณ อะไร เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลากก้อนเมฆก็คือไปเกาะลอยฟ้า เกาะ พูดไม่ชัดแหละ เกาะลอยฟ้า เออ ตามจริงเราสามารถใช้อีนี่ได้ทุกทุกกรณีนะทุกคน เนี่ย อีหินเนี่ย ใช้ได้ทุกอัน แต่มัน มันใช้ได้ทุกกรณี เออ ก็ดีเหมือนกัน อ่า แล้วเราก็จะพูดอย่างเป็นต้นคลิปว่าเราจะทำฟาร์ม ฟาร์มเราก็ต้องใช้อะไร ใช้เป็น เออ เริ่มพูดไม่ชัดแหละ ใช้เป็นตัวของขวดน้ำที่เราเก็บไป แล้วเราจะเก็บไปตั้งแต่แรกทำเพื่อ นี่เอามาของ <laughs> พูดไม่ชัด ฉันเกลียดตอนที่ฉันพูดไม่ชัดสุดๆไปเลยอ่ะ เอ่อ เราเอาอะไรดีทุกคน เก็บสีขาวไป เอาอะไรดีอ่ะ เอ่อ โอ้ยอยากถือขวดน้ำ เอ่อ แล้วเราจะมาตกขาเงินทำไม อ่า เอ่อ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เอาเหล็ก เหล็กอยู่ไหน เหล็กเราเก็บไปตรงนู้นไม่เป็นไร ตรงนี้เราก็มีเหล็กเหมือนกัน ไม่ มันคือทองแดง โอ้ ก็พูดเป็นเหล็กไม่ได้ เอาทองแดงเนี่ยมาคราฟเป็น พลั่ว damage เก้า มี damage ได้ไง ก็ไม่รู้ เราก็จะมาพรวนดิน เราจะทำฟาร์มเล็กๆตรงนี้นะทุกคน นี่ตรงนี้ เราจะเอาฟาร์มกึ่งกลางไว้ประมาณตรง นี้ นี่ เราจะขุดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ นี่ อย่างนี้ แล้วก็ขยายมาแบบนี้ แบบ นี้ เดี๋ยวทำฟาร์มแบบเล็กๆก่อน แบบนี้ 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 มันเล็กตรงไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวตีช่องประมาณ ประมาณ ประมาณ แบบ นี้ แล้วตีดิน ตีดินแบบ มันกว้างนิดนึง มันอาจจะไม่ใช่ฟาร์มที่ใหญ่ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยใหญ่ โอ้ย ตอนนี้ก็ขุดตรงกลางทิ้งนะทุกคน เราจะทำฟาร์มต่อ เพื่อความสั้นนะทุกคน เราจะได้ตัดต่ออย่างง่ายดาย คลิปนี้ดูไม่มีสาระอะไรเลย อ่า แล้วเราก็จะย้ายพืชตรงนี้ทิ้ง เย้ เดี๋ยวเราจะเอาพืชในบ้านมาปลูกด้วยนะ ที่ไม่ใช่เอ่อต้นฝ้าย เพราะต้นฝ้ายเนี่ยมันทำลายดินทิ้งนะ ไอ้ดินที่พรวนไว้อะมันเหมาะกับให้ชาวบ้านปลูกมากกว่า ก็เอา เมล็ดข้าวโพดมาปลูก โลกเก่านี่คือฟูของมากโดยเฉพาะเมล็ดข้าวโพดนี่แบบ ฟาร์มจนมีอาหารเต็มอะแต่ว่าตอนนี้คือเล่น world ใหม่อยู่ก็เล่นๆไปเถอะ อือฮึ แล้วถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วย แล้วก็ถ้าคลิปนี้มันเสียหรือว่า อะไรก็จงจำไว้ว่า บ้านกาก ใช่บ้านกาก เน็ตบ้านกาก ไม่มีเน็ตบ้านนะคนบ้านเรา แต่ไม่มีฐานะ แล้วทำไมมันอ๋อ โอ้ยกล่องเต็มยายากเกินครึ่งกล่องเอา ถ้าไม่เต็มก็ให้มันรู้กันไป อ่าเอาอันนี้ทิ้ง นี่เราหาของปลูกก่อนอะเอาข้าวโพดมา เอาอะไรมาปลูกอีกดี เอาอะไรมาปลูกดีทุกคน ทุกคน คลิปหน้าว่าจะไปบุกเอ่อป่า ป่าพงไพรเออมันชื่อป่าและป่าดงดิบเออว่าจะไปบุกป่าดงดิบนะเพราะว่ามันมี quest ป่าดงดิบอยู่นะ ด้วยความที่ quest ป่าดงดิบมันให้ของดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็อยากจะไปป่าดงดิบเพราะว่ามันมี quest ที่ทำให้เราปลดล็อกปลีก ออกเสียงดีสิ ปีก เออ มันเอาปลดล็อกปีกได้ ปีก เอ้ย ปลีกอะไร ปลีก มันคือปีก ไม่ใช่ปลีก กระดูกลิ้นทำไมมัน อืม เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ เสียง damage ช่างไพเราะ <laughs> จับใจ เอ่อ ก็ปลูกมั่วๆไปก่อนนะทุกคน คือเราก็ทำแค่นี้แหละ ตอนนี้ร้อนมากแล้วก็จะมีเทลิติส เพิ่งเห็นว่ามันลอยได้ เออ ช่างมันเถอะ สำหรับคลิปนี้ก็เราก็ได้ทำสวนไม้กางเขนเล็กๆตรงนี้ โอ้ย นางนวล นางนวลมันจะขโมยหาเรา ขโมย มันขโมยมันเราไปแล้ว มันขโมยมันเราไปแล้ว มันคาบอยู่ในปาก มัน มัน มันทำหล่น มันทำหล่นแล้ว มันตาย อยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน นั่นมันอยู่นั่นทุกคน โอเค ช่างมัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ นี่เดิน เดินจืดจืด moonwalk กระชวก สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากดูความทรมานตรงนี้ออกไป สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ โอเค บาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิป tier list ของวันพรุ่งนี้นะ บาย